สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้จะมาแจ้งงานไรยวันอีกแล้วเด้อวันนี้มีงานเขามาทางหางานเลยสําหรับให้ทีอยากได้งานอบอว่าสิเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องหรือว่าหานก๋วยเตี๋ยวก็มีเขามาแล้วเด้องานที่หนึ่งจะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนจะเริ่มต้นอยู่ทีหนึ่งเมื่อสามพันบาทมองเหตุงานนี่แมนอยู่ละยองมีนายจ้างอยู่สามคนมีหมาสองตัวมีแมวสองตัวเนาะอันนี้คืออยู่ระยองเป็นงานที่กินอยู่ประจํากับนายจ้าง <c oughs> งานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านทัวไปอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 3,000บาทถึง1 5 0 0 0บาทมองเห็นงานในเมนูโลตัสซาลายามีในจางหกคนบอกมีสัตว์เลี้ยงเหตุน,นาทีทำความสะอาดบ้านทัวไปสักพาลิดพาแล้วก็งานที่3มจะเป็นงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุเงิงนเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 3,000บาทมองเห็นงานในแมนยูบ้านบัวทองมีในจาง3าคนมีม้า2โตัวเหตุนานทีดูแลผู้สูงอายุหกปีส่วนเหลือตัวเองได้เนาะ แล้วก็งานที่สี่จะเป็นงานแม่บ้านกึื่พี่เลี้ยงนอ้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมองเห็นงานนี่แมนอยู่บ้านหน้ามีนายจ้างอยู่สามคนบ่นมีสัตว์เลี้ยงเห็นานานทีเบิงน้องหนึ่งคนอายุสามปีดูแลทุกอย่างจะเป็นของนอ้องเนาะแล้วก็งานที่หาจะเป็นงานแหม่บ้านทั่วไปเงินเดือนจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทมองเห็ุงานนี่แมนอยู่สุขุมวิทย์ซอยหนึ่งมีนายจ้างคนเดียวแต่ว่าเป็นคนอิสลามเนาะมีมีมีแม่บ้านอยู่แล้วหาคน บรบวานในจางนี้บบมีซัดเลี่ยงเนาะนาทีก็คือทําความสะอาดบ้านถวไปสักพาริพาแล้วก็งานสุดค่ะจะเป็นงาน้านก๋วยเตี๋ยวเนาะเป็นไปเสาวเย็นกับมองเห็นงานนี่แมนอยู่พระรามหาเงินเดือนจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งสองเนาะไปเสาวเย็นกับเพิ่นจะมีอาห้กินขเขาได้แข่มือเดียวเนาะตอนกลางวันตอนเสาวก,กับตอนแรกเขาต้องหากินเองเพิ่นมีกับเขาให้มือหนึ่ง สำหรับใครที่อยากได้ใบสาวเย็นกับอยู่พระรามหาสามารถเขามากกอบปสามัครกันได้เลยหรือใครอยากได้งานอาชีพอยู่ประจําหรือแถวใดก็แล้วแต่เนาเขามากกอบปสามัครไวก่กรได้เลยสําหรับวันนี้จะฝากงานไว้สำนึกมือนะ่าจะมาแจ้งงานอีกเด้อสาหรับวันนี้สบายดี